พณท่านนายฮาคาอินเดฮิชิเลมา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐแซมเบีย กรุงลูซากา ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐแซมเบีย ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดี เพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์ และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุข และความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นของประเทศ และประชาชนชาวแซมเบีย ข้าพเจ้าเชื่อมั่นอย่างแน่แท้ว่า สัมพันธไมตรีอันดีและความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆ ระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐแซมเบีย จะเจริญงอกงามและพัฒนายิ่งขึ้นไป เพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้า พระประมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดโพธารามหาวิหาร วัดเจ็ดยอด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ทรงนำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ทัศนศึกษา ในการนี้ทอดพระเนตรและทรงฟังบรรยายเกี่ยวกับพระวิหารเจดีย์เจ็ดยอด โบราณสถานสำคัญที่สุดของวัดฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าล้อมรอบด้วยปูนปั้นเทพนม และลวดลายดอกไม้ มียอดเจดีย์เจ็ดยอด เชื่อกันว่าถ่ายทอดมาจากเจดีย์มหาโพธิ์วิหารพุทธคยาประเทศอินเดีย โดยพระเจ้าติโลกราช แห่งราชวงศ์มังราย โปรดให้สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และโปรดให้จำลองรูปแบบเจดีย์และสัตตมหาสถานเจดีย์ทั้งเจ็ดแห่ง มาสร้างไว้ที่วัด ปัจจุบันเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงและมีความสำคัญในการศึกษา แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดประจำปีมะเสง นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ทำการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่ แปด ของโลก เมื่อปี สองพันยี่สิบ ได้รับการประกาศเป็นโบราณสถานสำหรับชาติ ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ในการนี้ทอดพระเนตรภาพวาดทางดาราศาสตร์ของสามเณรวัดเจ็ดยอด ที่กลุ่มวิจัยการศึกษาประวัติศาสตร์ และมรดกทางดาราศาสตร์ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชน จัดโครงการอบรมด้านโบราณดาราศาสตร์ให้พระสงฆ์และสามเณร หลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาพุทธศิลปกรรม มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ เรื่องฤกษ์ราศีและดวงดาว เกี่ยวกับการวางผังเมืองล้านนา และทรงฟังบรรยายเรื่องการวางผังเมืองด้วยวิธีทางดาราศาสตร์ ที่จัดแสดงจากราศีปฏิทินล้านนา โดยใช้คัมภีร์สุริยสิทธาน หรือคัมภีร์สุริยญาติ ปัจจุบันมีการแบ่งเป็น สิบสอง ราศีและ ยี่สิบเจ็ด ฤกษ์ บางฤกษ์มีดาวอ้างอิงที่ต่างจากภาคกลาง เช่น ดาววิสาขะ จากการศึกษากลุ่มดาว เป็นดาวอ้างอิงฤกษ์ ทั้งจากหลักฐานใบลานและคัมภีร์ต่างๆในล้านนา เพราะว่าดาวอ้างอิงฤกษ์วิสาขะมีความเกี่ยวข้องกับดาวมงกุฎเหนือ กลุ่มดาวฉัตรคันคตในราศีพิจิก และดาวคันช่าง โดยการวางผังเมืองของเชียงใหม่ จะใช้เล็งกับดาวไถ หรือดาวเข็มขัดในพราน จากนั้นทอดพระเนตรวัตถุบนท้องฟ้าและทรงบันทึกภาพดวงจันทร์ความละเอียดสูง ซึ่งสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน ตั้งกล้องโทรทัศน์ถวายสี่ตัวได้แก่ กล้องโทรทัศน์ชนิดหักเหแสงสองตัว และกล้องโทรทัศน์ชนิดผสมสองตัว เพื่อทอดพระเนตรวัตถุบนท้องฟ้าประกอบด้วยดวงจันทร์ ดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดี รวมถึงดาวคู่ ซึ่งคืนวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับดวงจันทร์ขึ้นเก้าค่ำ สามารถสังเกตเห็นหลุมอุกาบาตไทโค หลุมอุกาบาตเพลโต หลุมอุกาบาตโคเปอร์นิคัส แนวเทือกเขาแอเพนไนน์บนดวงจันทร์ รวมทั้งบริเวณลงจอดของยานสำรวจดวงจันทร์อพอลโลได้อย่างชัดเจน เวลา เก้านาฬิกาห้านาทีวันนี้เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ทอดพระเนตรการดำเนินงานของโรงพยาบาล ซึ่งเป็นโรงพยาบาลระดับตติยภูมิขนาดเตียง หนึ่งพันสี่ร้อย เตียง สังกัดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และเป็นโรงเรียนแพทย์แห่งที่สามของประเทศ รองรับผู้ป่วยจาก สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือมีบุคลากรกว่า ห้าพัน คน ให้บริการหลักสี่ประเภทคือ บริการรักษาพยาบาลผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยใน ผู้ป่วยอุบัติเหตุและฉุกเฉิน และศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ อาทิศูนย์แก้ไขความพิการทางใบหน้าและกะโหลกศีรษะ เพื่อเป็นศูนย์กลางดูแลรักษาผู้ป่วยยากไร้ กลุ่มโรคปากแหว่งเพดานโหว่และความพิการอื่นๆบนใบหน้า หรือกะโหลกศีรษะแต่กำเนิด ให้บริการครอบคลุม แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน รวมทั้งขอบชายแดนไทยเมียนมาอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ผลการดำเนินงานจนถึงปัจจุบันมีความก้าวหน้าในการใช้นวัตกรรมเพื่อตรวจรักษาและผ่าตัดแก้ไขความพิการบนใบหน้า และกะโหลกศีรษะให้แก่ผู้ป่วย ส่งผลให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ศูนย์ทาลัสซีเมียและโลหิตวิทยาดูแลรักษาผู้ป่วยโรคทาลัสซีเมียอย่างครบวงจร โดยร่วมมือกับภาควิชากุมารเวชศาสตร์ ภาควิชาอายุรศาสตร์ ภาควิชาสูติศาสตร์ และนรีเวชวิทยา เพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยรวมถึงคัดกรองพาหะทาลัสซีเมียในคู่สมรส และตรวจวินิจฉัยทารกในครรภ์ พร้อมฝึกอบรมและผลิตบุคลากรที่มีความชำนาญเกี่ยวกับการดูแลรักษา เพื่อให้ผู้ป่วยโรคทาลัสซีเมียมีสุขภาพ และคุณภาพชีวิตที่ดี เนื่องจากประชากรไทยมียีนแฝงทาลัสซีเมียประมาณหนึ่งในสามของประชากร และมีผู้ที่เป็นโรคทาลัสซีเมียประมาณร้อยละหนึ่งของประชากร ศูนย์โรคหัวใจภาคเหนือคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นำเทคโนโลยีการแพทย์ทางไกล หรือ telemedicine มาใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยเฉพาะในพื้นที่ชนบทที่การแพทย์เข้าถึงยาก ทำให้ผู้ป่วยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย เพิ่มความสะดวกในการรักษา ช่วยลดช่องว่างและเพิ่มคุณภาพการรักษาอย่างเท่าเทียม ทำให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที และมีผลลัพธ์ที่ดี นอกจากนี้โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ใช้กระบวนการดูแลผู้ป่วยแบบสสาขาวิชาชีพ ประกอบด้วยแพทย์พยาบาล นักเทคนิคการแพทย์ นักกายภาพบำบัด นักโภชนาการ นักสังคมสงเคราะห์ และเภสัชกร เพื่อให้การดูแลผู้ป่วยแบบองค์รวม ตามภารกิจของโรงพยาบาล และยังเป็นสถาบันการศึกษาทางแพทย์ ที่มีความเชี่ยวชาญพิเศษเฉพาะทาง ของบุคลากรสายวิชาชีพ มีอาจารย์แพทย์พยาบาลเชี่ยวชาญเฉพาะทาง และมีเครื่องมือเทคโนโลยีที่ทันสมัย
เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอุโบสถเงินวัดศรีสุพรรณอำเภอเมืองทรงนำคณะกรรมการเยี่ยมชมวัดซึ่งตั้งอยู่ภายในชุมชนหัตถกรรมช่างหล่อและหัตถกรรมเครื่องเงินถนนวัวลายแหล่งผลิตเครื่องเงินที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะพระประธานประจำอุโบสถเงินและทอดพระเนตรอุโบสถเงินซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นสถาปัตยกรรมล้านนาก่อสร้างจากฐานและพัทธสีมาอ้างอิงจากพระประธานของโบสถ์หลังเดิมเป็นการนำเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านหัตถกรรมเครื่องเงินที่ได้รับการสืบทอดมาสร้างสรรค์ผลงานสลักลวดลายบนแผ่นเงินบริสุทธิ์เงินผสมและแผ่นอลูมิเนียมประดับโครงสร้างอุโบสถทั้งหลังคาผนังภายในและภายนอกทั้งหลังซึ่งช่างภูมิปัญญาท้องถิ่นหัตถกรรมเครื่องเงินร่วมกันจัดทำขึ้นภายใต้ปณิธานให้เป็นอุโบสถเงินศาสนสถานแห่งแรกของโลกฝากศีลแก่แผ่นดินล้านนาถวายไว้ในบวรพระพุทธศาสนาและเทิดไท้องค์ราชันรัชกาลที่เก้าสืบไป วัดศรีสุพรรณเป็นวัดเก่าแก่มีหลักฐานการสร้างวัดเมื่อปี สองพันสี่สิบสาม ในสมัยพระเมืองแก้วเจ้าเมืองเชียงใหม่แห่งราชวงศ์มังรายภายในมีเจดีย์อายุกว่า ห้าร้อย ปีเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในพื้นที่และพุทธศาสนิกชนซึ่งได้รับความเสียหายพังถล่มเกือบทั้งองค์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากฝนตกหนักต่อเนื่องซึ่งกรมศิลปากรโดยสำนักศิลปากรที่ เจ็ด เชียงใหม่ได้สำรวจความเสียหายและดำเนินงานทางโบราณคดีพบว่าเจดีย์วัดศรีสุพรรณแบ่งออกเป็นสามสมัยได้แก่สมัยพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สมัยพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง และช่วงร่วมสมัยรัตนโกสินทร์ภายในเจดีย์พบโบราณวัตถุสำคัญเช่นพระพุทธรูปสำริดเจดีย์จำลองสำริดพระพุทธรูปโลหะทองเหลืองและจารึกลานเงินวัดศรีสุพรรณนอกจากนี้เจ้าหน้าที่จากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงใหม่และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหริภุญชัยได้ร่วมกันอนุรักษ์โบราณวัตถุศิลปวัตถุเบื้องต้นก่อนจัดทำทะเบียนโบราณวัตถุศิลปวัตถุโดยโบราณวัตถุและศิลปวัตถุทั้งหมดเก็บรักษาไว้ที่วัดศรีสุพรรณ ในการนี้ทอดพระเนตรการสาธิตงานศิลปะแกะสลักดุลเครื่องเงินและโลหะซึ่งนายดิเรกสิทธิการศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานสลักดุลเครื่องเงินและโลหะซึ่งเป็นคนในพื้นที่ได้ถ่ายทอดความรู้สู่ชุมชนเพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้และส่งเสริมการอนุรักษ์งานหัตถศิลป์ท้องถิ่นพร้อมทอดพระเนตรผลงานหัตถศิลป์เครื่องเงินจากนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดศรีสุพรรณศูนย์การเรียนรู้ตำบลหายาศูนย์ศึกษาช่างสิบหมู่ล้านนาวัดศรีสุพรรณในพระราชดำริซึ่งสาธิตการขึ้นรูปตีเครื่องเงินการทำเครื่องเขินลายโบราณและการขูดลายโบราณกล่องเครื่องเงินตลอดจนผลิตภัณฑ์ของชุมชนวัวลาย
เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบหกนาทีเสด็จพระราชดำเนินทรงนำคณะกรรมการไปยังอุทยานหลวงราชพฤกษ์อำเภอเมืองเยี่ยมชมสวนกล้วยไม้ซึ่งรวบรวมสายพันธุ์กล้วยไม้เพื่อการเรียนรู้และการอนุรักษ์จะแสดงกล้วยไม้ทั้งพันธุ์แท้และพันธุ์ลูกผสม หนึ่งร้อยหกสิบแปด สกุล หนึ่งพันหกร้อยหก รายการ แปดร้อยหกสิบ ชนิด เจ็ดร้อยหกสิบห้า พันธุ์ ส่วนแรกเป็นสวนกล้วยไม้พันธุ์แท้รวบรวมกล้วยไม้พันธุ์แท้พื้นถิ่นของไทย ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มสกุลหวายที่จะออกดอกช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน ส่วนที่สองจะแสดงกล้วยไม้ลูกผสมที่จำลองสภาพธรรมชาติป่าเขตร้อนชื้นที่เหมาะกับการเจริญเติบโต ช่วงนี้จะแสดงกล้วยไม้แปดกลุ่มได้แก่มอคคาร่า เอื้องดินใบหมาก แวนด้า หวายลูกผสม แคทริยา รองเท้านารี ออนซิเดียม และฟาเรนดอปซิส มีจุดเด่นที่กล้วยไม้รองเท้านารี พันธุ์ลูกผสม หก คู่ผสม พัฒนาและปรับปรุงพันธุ์ โดยมูลนิธิโครงการหลวง ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงมั่นเงาะ อำเภอแม่แตง ขณะนี้อยู่ระหว่างการจดทะเบียนพันธุ์พืชใหม่ จากนั้นทอดพระเนตรเรือนไม้ดอกจะแสดงไม้ดอกเมืองหนาวที่โครงการหลวงสถาบันวิจัยพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน ส่งเสริมให้เกษตรกรบนพื้นที่สูงปลูกเพื่อสร้างรายได้ อาทิเจเรเนีย ฟูเซีย เอ็กซาคัมพันธุ์ปรินเซสดีปบลู และพันธุ์ปรินเซสไวท์ บีโกเนีย ดอกรักเร่ ไซคลาเมน ไลซิแอนทัส อาซาเลีย คาเมเลีย และเอเดไวส์พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชทานนามอุทยานหลวงราชพฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อเป็นสวนเพื่อเป็นสวนของพ่อที่นับเป็นอุทยานแห่งการเรียนรู้ขนาดใหญ่ เพื่อเป็นแหล่งเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ แหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับโครงการตามแนวพระราชดำริโครงการหลวง และการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน แหล่งเรียนรู้ด้านความหลากหลายทางชีวภาพและสิ่งแวดล้อม ด้านศิลปวัฒนธรรม ประเพณี เป็นห้องเรียนธรรมชาติขนาดใหญ่ ให้นักเรียนเยาวชนและประชาชนได้เข้ามาเรียนรู้ มีหอคำหลวงสถาปัตยกรรมแบบล้านนา เป็นเสมือนประตูหลักที่สำคัญของการมาเยือน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา สร้างขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติ ราชพฤกษ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ใช้รูปแบบสถาปัตยกรรมท้องถิ่น ล้านนา ภายใต้แนวคิด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย
เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังโรงเรียนน้ำพองศึกษาอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นส่งเยี่ยมราษฎรและการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวจังหวัดขอนแก่นซึ่งโปรดให้ออกหน่วยปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ในการนี้พระราชทานสมุดระบายสีและของเล่นแก่ผู้แทนนักเรียนโรงเรียนน้ำพองศึกษาเพื่อส่งเสริมพัฒนาการ การออกหน่วยแพทย์พระราชทานมีแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความชำนาญเฉพาะทางจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นโรงพยาบาลในจังหวัดขอนแก่นและจิตอาสาพระราชทานให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขแก่ประชาชนประกอบด้วยตรวจโรคทั่วไปทันตกรรมแพทย์แผนไทยและจิตแพทย์รวมสามร้อยเก้าคนนอกจากนี้โปรดให้นักศึกษาชั้นปีที่สองและอาจารย์จากวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เพื่อเสริมประสบการณ์ทำงานในพื้นที่จริง จากนั้นทรงเยี่ยมผู้ป่วยนำเฝ้า หก คน และมีพระปฏิสันถานเกี่ยวกับอาการและความเป็นอยู่ พร้อมกับมีพระวินิจฉัย รับผู้ป่วยไว้เป็นคนไข้ในพระอนุเคราะห์ และโปรดให้ส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์และโรงพยาบาลประจำจังหวัดที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาโดยเร็ว กับพระราชทานเงินจากมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วย ต่อจากนั้นพระราชทานเข็มเครื่องหมายแก่กรรมการอนุกรรมการ และพระราชทานเข็มเครื่องหมายพอสว เข็มพระนามาภิไธยสวและโล่แก่ผู้แทนกรรมการอนุกรรมการ และอาสาสมัครพอสว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ท่านนี้สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีโปรดให้เป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ สี่สิบห้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ปัจจุบันมีแพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร พยาบาลวิชาชีพ อาสาสมัครสายต่างๆ รวม สี่พันหกร้อยสี่สิบแปด คนโอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกพอสวจังหวัดขอนแก่นเฝ้า และทรงนำขับร้องเพลงเลือดหยดเดียว ซึ่งเป็นบทเพลงในพระนิพนธ์ พร้อมมีพระดำรัสชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่
การที่ทุกคน เสียสละเวลาส่วนตัว เพื่อมาทำประโยชน์ แก่ส่วนรวมนั้น ถือว่าเป็นที่ น่ายกย่อง เพราะฉะนั้นพอสว ทุกคน พี่กล่าวได้ว่า สมควรจะเป็นผู้ที่ถูกยกย่อง เพราะมาช่วยประชาชน โดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพ ชาติไทยเรา จะเจริญได้ ต้องเริ่มต้นที่ ทรัพยากรบุคคลก่อน ถ้าทรัพยากรบุคคลเรา เจ็บเจ็บป่วยป่วย ไม่มีการดูแล การที่จะ ก้าวไปสู่ความเจริญได้ มันก็จะยากจะยาก แต่ในเมื่อ ชาวไทย หลายจังหวัด หกสิบสามจังหวัดใช่ไหมคะหมอยุทธ
ใช่พุทธเจ้าค่ะ
มีพอสว คอยไปช่วย ดูแล สุขภาพ พี่ก็เชื่อว่า ทุกคน จะช่วยดูแลให้ ประชาชน มีความเป็นอยู่ ที่ดีขึ้น